นี่ถ่ายจากด้านล่างอพาร์ตเมนต์ เห็นลานจอดรถนะครับ จะแพนกล้องขึ้นไปข้างบน แพนกล้องขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเลนส์ซูมสุดเต็มที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นยอด เป็น สัญญาณไฟบนยอดตึก เดี๋ยวเราเลยขึ้นไปอีก อืม เราเลยขึ้นไปอีก มองไม่เห็นแล้ว อ่ะ เจอแล้ว นั่นแหละครับ ดวงไฟแปลกประหลาดที่อยู่ นานกว่าครึ่งชั่วโมง ลอยนิ่งอยู่กับที่ เป็นไฟกระพริบกระพริบ สังเกตไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่มีเสียง มีแต่ไฟวาบวาบเฉยๆ ลอยนิ่งๆนะครับ